สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเรื่องนะคะ แชร์ประสบการณ์นะคะ ในการเดินทางกลับไทยในช่วงโควิดนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะก่อนแรกก็ส่งข้อความนะคะไปที่สถานทูตไทยในสเปนนะคะ ส่งข้อความไปนะคะว่าต้องการนะคะ ดิฉันชื่อนะคะ แล้วก็ต้องการกลับเมืองไทยไปเยี่ยมครอบครัวนะคะ แล้วก็ถามเขาไปด้วยว่าจะสามารถทำอย่างไรได้มั่งนะคะ นิวส่งส่งไปแบบนี้นะคะ รอเขาตอบกลับมาประมาณสองวันนะคะ เขาก็ตอบกลับมาว่า เราจะเดินทางแบบไหนนะคะ เดินทางกลับเองหรือว่าเดินทางกับเที่ยวบินอพยพนะคะ แล้วเราก็ตอบกลับไปนะคะว่ากลับกับเที่ยวบินอพยพนะคะ จากนั้นนะคะก็รออีเมลจากสถานทูตนะคะ ประมาณครึ่งเดือนนะคะ แล้วเขาก็ตอบกลับมานะคะว่าสำหรับท่านที่ได้ลงได้ลงชื่อนะคะสำหรับเดินทางกลับประเทศไทยนะคะสำหรับเที่ยวบินสายการบินนะคะ เขาก็จะมีเที่ยวบินให้กับเรานะคะ อันนี้กลับกับเที่ยวบินกาตาร์นะคะ กรุณานะคะเขาก็บอกว่ากรุณาลงทะเบียนนะคะ เพื่อยืนยันการเดินทางตามลิงก์นะคะ เขาก็จะส่งลิงก์มาให้เรานะคะกรอกกรุณากรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็เข้าไปในลิงก์นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเยอะมากมายนะคะ ตามที่เขาส่งมานะเราก็กรอกเข้าไปเลยนะคะ แล้วนะคะพอเราลงชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณวันหนึ่งนะคะ เขาก็จะส่งข้อความกลับมานะคะ เขาก็จะส่งข้อความมาว่าขอเชิญเข้าร่วมกลุ่มนะคะกาตาเวนะคะ กลับบ้านนะคะ เดือนที่เราจะกลับนะคะ แล้วก็เขาจะมี คิว อาร์ Code ไลน์นะคะ มันเป็นไลน์กลุ่มนะคะสำหรับคนที่จะกลับบ้านพูดคุยกันนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าถ้าเราไม่เข้าใจเกี่ยวกับการกรอกเอกสารนะคะในที่เขาส่งมานะคะ เราก็จะได้ความรู้จากเพื่อนๆตรงนั้นด้วยนะคะ พอเราลงนะคะ ลงกรอกเอกสารนะคะ ในลิงก์นั้นเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะส่งมาให้เรานะคะว่าได้รับอนุมัติการลงทะเบียนของท่านแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะได้ที่นะคะ ผลตรวจสอบของเว็บไซต์ เขาก็จะส่งเว็บไซต์มาให้เราอีกเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับรหัสเข้าเว็บไซต์นั้นนะคะ พอเราได้รหัสตัวนั้นมาแล้วนะคะ เราก็รอประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ อย่างช้านะคะ ถ้าอย่างเร็วก็วันหนึ่งนะคะ เขาก็จะส่งกลับมาหาเรานะคะ ส่งข้อความกลับมานะคะว่า ได้รับนะคะ คุณได้รับการยืนยันการเดินทางแล้วนะคะ นะ แล้วเขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับรหัสเพื่อจะเข้าไปในลิงก์นะคะ แล้วก็ไปกรอกอีกนะคะ มีขั้นตอนอีกนะคะในการกรอกนะคะ พอเราได้รับนะคะ ได้รับการยืนยันการเดินทางนะคะ แล้วนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลนะคะของกาตาร์มาให้เรานะคะ เพื่อจะให้เราไปซื้อตั๋วนะคะ เราก็ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าเอ่อ เราได้ลงชื่อกับไทยไปแล้วนะคะ กับสถานทูตนะคะ แล้วก็ จะขอซื้อตั๋วนะคะ ไปกลับหรือว่าไปเที่ยวเดียวก็ได้นะคะ แล้วจากนั้นกาตาร์ก็จะส่งความมาหาเรานะคะ หรือว่าส่งลิงก์ให้เรา เข้าไปซื้อตั๋วนะคะ ไปกลับนะคะ หรือว่าไปเที่ยวเดียวนะคะ เขาก็จะมีราคาบอกให้หมดเลยนะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะคะ พอเรายืนยันการซื้อตั๋วกับกาตาร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ส่งใบเสร็จนะคะ ไปให้กาตาร์นะคะว่าเราโอนเงินไปแล้วนะคะ ส่งอีเมลไปหากาตาร์นะคะ แล้วเราก็รอประมาณครึ่งวันนะคะ หรือหนึ่งวันนะคะ เขาก็จะส่งตั๋วมาให้เรานะคะ แล้วเราก็ปริ้นออกมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เข้าไปในลิงก์ที่สถานทูตส่งมาให้นะคะ แล้วก็เข้าไปกรอกรายละเอียดนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดตามขั้นตอนของเขานะคะ กรอกเยอะมากเหมือนกันนะคะ นะ เราก็กรอกไปให้หมดนะคะ กรอกให้เสร็จนะคะ ก็จะมีบางข้อที่เขาไม่ให้กรอกนะคะ เราก็ไม่กรอกเนาะ พอเรากรอกตั๋วกรอกอะไรเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ รอประมาณสองวันนะคะ แล้วเขาก็จะส่งมานะคะว่าอนุมัติหนังสือรับรองการเดินทาง เดินทางเข้าอาณาจักรของท่านแล้วนะคะ เราก็ได้ใบ ซี โอ อี มานะคะ แล้วก็ตมแปดนะคะ เขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราแล้วเราก็เข้าไปอัปโหลดออกมานะคะ ปริ้นออกมานะคะ พอเราได้ใบ ซี โอ อี แล้วก็ตมแปดแล้วนะคะ เราก็ นัดคุณหมอนะคะ ตรวจร่างกายนะคะ เพื่อจะเอาใบ Fit to Fly นะคะ แล้วก็ ถ้าว่าคุณหมอนะคะ ไม่มีภาษาอังกฤษให้เรา เราก็ต้องทำเองนะคะ ตามตัวอย่างที่เรา search หาใน Google หรือว่าสอบถามจาก สถานทูตไทยได้นะคะ ในวันที่เราไปเช็คอินนะคะ กาตาร์แอร์เวย์นะคะ เขาก็จะตรวจใบ Fit to Fly นะคะ ซี โอ อี นะคะ พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ ตั๋วที่เราปริ้นออกมานะคะ แล้วจากนั้นเขาก็ออกตั๋วเครื่องบินให้เรานะคะ แล้วก็ที่นั่งนะคะ เราไม่สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็แจกหน้ากากพลาสติกให้เรานะคะ อัปโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเขาก็ให้เราเข้าไปรอข้างในนะคะ เพื่อขึ้นเครื่องเดินทางไปโดฮานะคะ พอเราเดินทางไปถึงโดฮานะคะ ก็เราก็จะมีเวลาพักเนาะประมาณเอ่อ หนึ่งชั่วโมง เอ้ย ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ นะ แต่ว่าเวลาเราเช็คอินนะคะ ขึ้นเครื่องที่โดฮานะคะ เขาก็จะเช็คเหมือนเดิมนะคะ Fit to Fly นะคะ ซี โอ อี นะคะ แล้วก็พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินของเรานะคะ พอเขาเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ให้เราไปรอข้างในเราขึ้นเครื่องนะคะ กลับไทยนะคะค่ะ พอเราเดินทางนะคะมาถึงเมืองไทยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมารับนะคะ แล้วก็ตรวจไข้นะคะ จากนั้นให้นั่งรอตรวจเอกสารนะคะ พอตรวจเอกสารเสร็จนะคะ เราก็ไปรอตรวจคนเข้าเมืองนะคะ พอเราตรวจคนเข้าเมืองเสร็จนะคะ เราก็ไป รอรับกระเป๋านะคะ พอเราได้กระเป๋าของเราแล้วนะคะ ก็ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาเราไปขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อไปเพื่อเดินทางไปที่โรงแรมรัฐนะคะ จัดไว้ให้นะคะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะรวมการเดินทางเลยนะคะ ยาวๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ